หลบสวยครับไป 4 ทีแล้ว smash ครับทุกคน smash ค้างนะบุ้มไปครับแล้วกดย้ำไปเลยเห็นปะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถมยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก็รับชมคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK ด้วยครับทุกคนสำหรับวันนี้นะก็เรียกได้ว่าผมนะครับจะมาทำคลิปสอนแล้วกันนะครับสำหรับคอมโบมิโดริยะเนี่ยบางคนเนี่ยผมเห็นแล้วแหละนะครับใน rank เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเล่นเป็นหมดเลยนะครับสำหรับมิโดริยะเพราะว่า skill เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าผมอยากให้สำหรับใครที่ เล่นไม่มั่นใจในคอมโบตัวเองนะครับหรือว่าใครเนี่ยที่ไม่รู้ว่าคอมโบมันกดยังไงนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเจอใน rank เนี่ย เจอมิโดริยะเนี่ย ค่อนข้าง ลำบากมากๆเลยนะแล้วก็ถ้าเราเล่นเนี่ยเราควรจะใช้มิโดริยะเป็นใน PVP นะครับหรือ Arena ทั้งหมดนี้นะ นี่ครับ นี่นะ Point Battle นะครับนี่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยถ้าเราหยิบมิโดริยะมานะครับมันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าทุกคนคงมีหมดเลยนะครับมีหมดเลยไม่ใช่คงมีนะมีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็เก่งมากๆเลยใน PVP นะครับทุกคนเก่งยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคอมโบแบบโหดมากๆเลยนะครับสำหรับ Arena นะ ผมจะมาสอนก่อนแล้วกันนะครับสอนก่อนนะครับเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับมิโดริยะนะ ง่ายมากๆตัวนี้รับรองนะครับสังเกตว่าทุกคนเนี่ยไปเล่น rank แล้วเจอมิโดริยะตบเอาตบเอาตบเอาเนี่ยไม่ได้ขยับเลยนะครับคลิปนี้ผมจะมาบอกแค่คอมโบในการโจมตีเท่านั้นนะครับคลิปสอนหลบเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันถ้าใครอยากให้ทำตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมขั้นแรกครับทุกคน มาถึงนะครับให้เรา warp ไปหาศัตรูเลยนะ เดี๋ยวดูนะ warp ไปหาศัตรูนะครับทุกคน นะครับมาถึงนะครับเริ่มเลยนะครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับทุกคนมาถึงเราก็กด skill แรกเลยครับผมโบ๊ะโบ๊ะแล้วกดซ้ำครับแล้วก็กดตีไป4ทีครับ1 2 3 4ใช่ป่ะแล้วกด smash ค้างไว้ครับทุกคนแล้วก็ยิงครับบุ้มแล้วก็ชาร์จเข้าไปหาใหม่ครับ skill 1ใหม่คอมโบเดิมเลยครับทุกคนแต่ครั้งนี้จะไม่มี smash นะเพราะเราใช้ไปแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับอีกฝ่ายไม่ได้ขยับแน่นอนนะครับเชื่อผมโอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับที่ทุกคนเห็นไปเมื่อสักครู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นใน เจอคนจริงๆให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะฮะ โอเค มิโดริยะอิชิคุ มา เอาละฮะจับคู่อย่างไวครับทุกคนอันนี้ผมเล่นในคอมนะ เล่นในคอมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ปกติเล่นในมือถือโอ้โหเจอ victory 30เลยเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรลองดูครับไม่รู้เขาจะหลบเป็นหรือเปล่าล่ะ เอาไม่หลบสวยครับไป 4 ทีแล้ว smash ครับทุกคน smash ค้างนะบุ้มไปครับแล้วกดย้ำไปเลยเห็นปะ combo step เดิมเลยครับมาถึงแทบไม่ได้หายใจหรอกนะครับแล้วกดมา แล้วก็ all for one เนี่ยเรียบร้อยนะครับอันนี้นี่มันล้มแล้วนะครับเราก็หลบออกมาก่อนครับทุกคน เราต้องเล่นอย่างมีสตินะครับถอยออกมาก่อนครับ เห็นปะเขาจะสาด skill มั่วครับเพราะเขาลนนะฮะเดี๋ยวเรากดเข้ามาเหมือนเดิมครับโบโบโบ4 ทีครับแล้ว smash เลยครับ smash ครับโดนแน่นอนครับแล้วกดขึ้นไปโอ้โหเนี่ย เลือดผมยังไม่ลดเลยนะ <laughs> อันนี้เลือดผมยังไม่ลดเลยนะ อ่ะเจอคามินารีครับเรา warp ไปเลยนะโบะโบะแล้วกดเหมือนเดิมครับ1 2โอ้โหโดนไฟฟ้าช็อตครับอันนี้ผิดพลาดครับอันนี้ผิดพลาดไม่เป็นไรครับ แล้วทุกคนนี่มันเอาอิชิคุมาว่ะ เอาอิชิคุมาสู้ว่ะ อุ้ยมันเข้ามา อย่าแล้วทุกคน อย่าแล้วครับทุกคน เราต้องมีสตินะครับ แล้วก็จังหวะนี้แหละโอ้โดนสวน smash โดนไหมโดนสวย โอเค combo ไปเลย smash ไม่มีว่ะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมมันมากนะฮะ เนี่ยเป็นแนวทางในการต่อสู้แล้วกันนะทุกคนโอ้ยอันนี้ผมลั่นโชโตะมาไม่เป็นไรเนาะ แย่แหละ แพ้ทางเลยอย่างนี้ อย่าทำอะไรกูทำอะไรกู นี่ครับ เด็กๆไปน้อง ยินดีกับผู้ที่ได้ออกคลิปด้วยนะครับผมเป็นตัวอย่างแนวทางในการเล่นนะฮะสำหรับมิโดริยะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยเป็นไงโหดไหมล่ะแทบไม่ได้ขยับผมบอกแล้วนะครับ อันนี้ดูผมเล่นก่อนก็ได้นะ จ๋อจ๋อผมแพ้ทางคามินารีมากเลยโชโตะ เอาละสแลชไปหาละนี่ ฟ้าฟ้าฟ้ามาดิโอ้จ้ารวตัวโอ้ตัวราบราเอามาดิบุ้ม มันหลบมันหลบ มันหลบใช่ไหมล่ะ ผมอยากเล่นมิโดริยะมา combo มันเป็นตัวที่มันมากเลยนะครับทุกคน ไปเพื่อขี้ ใครจะสู้ผมได้เนี่ยถามจริงเถอะ บาสบา มิโดริยะออกมา combo ไปฟับฟับนี่ครับ step เดิมโอ้ตายแล้วอะ ตายแล้ว oh my god โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่จริงผมมีรหัสหนึ่งนะแต่ผมย้ายมาเล่นรหัสนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับ combo มิโดริยะผมบอกเลยเนี่ย skill 1พอมันเตะขึ้นไปฮะ เราเตะซ้ำอีกทีหนึ่ง skill 1เท่ากับเรากด2ครั้งนะทุกคน1 1ตี4ทีนะครับแล้วก็ smash นะครับแล้วก็กลับมา combo เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกัน นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาทวนอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะ สำหรับ skill ของมิโดริยะนะไม่รู้ทุกคนดูทันหรือเปล่านะครับเป็นแนวทางนะผมก็ไม่รู้จะสอนยังไงให้มันแบบ ลงตัวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ บอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ skill นี้นะครับ skill แรก กดไป2ครั้งมันจะ warp ไปใช่ไหมครั้งแรกครั้งที่2มันจะเตะขึ้นนะครับ แล้วก็ตีครับ ตีให้รู้สึกว่ามันแบบชงเชงชงเชงเชงแล้วก็คือ4ทีนะครับแล้วกด smash ครับทุกคนบุ้งกดค้างด้วยนะมันจะแรงนะครับทุกคนพอกดค้างเสร็จเนี่ยถ้าโดนเนี่ยเราสามารถใช้ skill แรกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็กดไป step เดิมเลยแต่ครั้งนี้จะไม่มี smash นะครับแล้วเราก็ตี4ทีเหมือนเดิมเลยครับพอตี4ทีเสร็จนะครับโยกมาท่านี้นะครับเตะบุ้งบุ้งบุ้งนะครับแล้วก็เล่นตามสบายเลยนะครับแล้วก็รอ combo เดิมนะครับแนะนำว่าพอใช้ skill นี้เสร็จนะครับให้เราถอยออกมาเลยนะครับถอยออกไปเลยไกลๆเลยนะครับแล้วกด เมื่อมี smash เสร็จกด warp เข้าไปใหม่นะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรถ้าไม่โดนศัตรูหลบนะครับประมาณนี้เลยถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อยากให้ผมทำรีวิวตัวอะไรนะครับหรือว่าสอน combo ตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าผมสอนได้ผมจะมาสอนนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเซียนแล้วนะครับน่าจะเล่นเป็นกันหลายๆคนแล้วแต่มันก็มีบางส่วนที่เพิ่งเล่นแล้วก็โดนผู้เล่นเก่าเนี่ยมาตบด้วย skill combo แบบนี้นะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรับมือดีๆนะครับแล้วก็สวนกลับให้ดีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใน stream ครับทุกคน